โพยโคนันวันนี้เราขอแนะนำตอนสุดหลอนในยอดนักสืบจิ๋วโคนัน เพื่อต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนในเดือนตุลาคมนี้ และจะมีตอนอะไรกันบ้าง เราไปชมกันครับ หน้าต่างที่ถูกปิดตาย อยู่ในโคนันปี 10 ตอนที่ 484 ถึง 485 พวกโคนันถูกโซโนโกะลากมาที่บ้านพักตากอากาศ ซึ่งเคยเกิดคดีชายผ้าพันแผลก่อเหตุฆาตกรรม ทว่าสะพานที่จะไปบ้านพักตากอากาศกลับพัง ทำให้ไม่สามารถไปยังบ้านพักได้ พวกโคนันจึงต้องขอความช่วยเหลือจากบ้านที่มีเรื่องเล่าอาถรรพ์เกี่ยวกับปีศาจและหน้าต่างที่ถูกปิดตาย โศกนาฏกรรม สตรีสีชาติ อยู่ในโคนันปี 16 ตอนที่ 807 ถึง 809 เป็นคดีที่สืบเนื่องมาจากคดีในอดีต ของภรรยาที่จับสามีได้ว่ามีชู้ เลยลงมือฆ่าสามีของเธอด้วยการแทงด้วยมีด เลือดของสามีเธอกระเซ็นจนเสื้อกันฝนสีขาวอาบไปด้วยเลือดจนกลายเป็นสีแดง และยังมีเรื่องเล่าว่าหลายปีต่อมาก็มีคนเห็นผู้หญิงคนนี้หลบซ่อนตัวอยู่ในป่า และมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนั้นมากมาย คดีฆาตกรรมตำนานคิริเทนงู อยู่ในโคนันปี 2 ตอนที่ 53 โคโกโร่ โคนันและลัน มาเที่ยวชมซากุระป่า ระหว่างทางขากลับรถเกิดยางแตกและฝนตกหนักมาก ทำให้ทั้งสามต้องเข้าไปขอค้างคืนในวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งเช้าวันต่อมาก็พบว่าเจ้าอาวาสได้ถูกฆาตกรรมเสียแล้ว หรือตำนานคิริเทนงูที่น่าสยดสยองที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ และยากที่จะเข้าใจเกิดขึ้นแล้วในวัดป่าที่ห่างไกลผู้คนแห่งนี้ เจ้าหญิงแห่งเกาะร้างกับปราสาทมังกร อยู่ในโคนันปี 7 ตอนที่ 313 ถึง 315 เฮจิกับโคโกโร่ได้รับเชิญไปออกรายการทีวีเพื่อแสดงฝีมือการสืบสวน พวกเขาจึงเดินทางมาโอกินาวาและออกสำรวจพื้นที่ที่เกาะร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งจะใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำ ทว่าทีมงานคนหนึ่งกลับหายไป เมื่อออกตามหาก็พบว่าเขากลายเป็นศพซะแล้ว และที่ข้างศพก็มีข้อความประหลาดอยู่ด้วย คดีฆาตกรรมซ่อนเงื่อน อยู่ในโคนันปี 1 ตอนที่ 35 ถึง 36 โคนันและรัน ไปร่วมงานชุมนุมเพื่อมหาลัยของซูซูกิอายาโกะ ซึ่งเป็นพี่สาวของโซโนโกะ ระหว่างทางได้เจอคนลึกลับที่พันผ้าพันแผลไว้ทั้งหน้า ทว่าในเวลาต่อมาคนลึกลับคนนั้นกลับแอบมาลอบทำร้ายรัน และยังจับตัวเพื่อนของอายาโกะไปฆ่าอีก ความจริงของบ้านผีสิง อยู่ในโคนันปี 6 ตอนที่ 296 ถึง 297 ผู้โคนันไปพิสูจน์ความจริงในบ้านผีสิงที่มีคนล่ำลือ เมื่อไปถึงก็พบสิ่งประหลาดมากมาย ซึ่งหากพิสูจน์ด้วยหลักฐานที่โคนันสังเกตเห็นแล้วก็ ไม่แน่ ว่าผีที่ปรากฏและสิ่งแปลกประหลาดที่เกิดขึ้น อาจมีที่มาที่ไปจากฝีมือมนุษย์ก็เป็นได้ และนี่คือตอนสุดหลอนที่เราแนะนำมาให้ดูกันวันนี้ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ดูคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดซับแนวให้เราด้วย ถ้าคุณอยากดูคลิปเก่าของเรา สามารถกดตรงคลิปด้านซ้ายมือนี้ได้เลยครับ และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ใหม่ล่าสุดของเรา สามารถกดคลิปด้านขวามือนี้ได้เลยครับ